มา นี่ไง โอ้โห มึงฟาดกูขนาดนี้ มึง เอาเกมกูกลับไปเล่นที่บ้านเลย เดี๋ยวกูจะลบทิ้งแล้วไอ้บ้าเอ้ย ครับสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งวันนี้เราอยู่กับเกม Cats กันนะ บอกแล้วว่าตอนนี้เนี่ย อยู่ๆผมก็ขึ้นที่หนึ่งได้ไงก็ไม่รู้ครับ ล่าสุดนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ผมอยู่ที่สองนะฮะ แล้วก็ตอนนี้เขาก็ได้ขับไล่เราไปอยู่ stage ที่หกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ด้วยความเก่งของผมเนี่ยขึ้นที่หนึ่งได้ยังไงวะเนี่ยงงเหมือนกันนะฮะ เอาล่ะตอนนี้เขาปลดล็อกของฟ้าสองดาวให้ผมแล้วฮะ เอาอะไรดี อืม อันนี้ดีกว่าเงินเนี่ยสำคัญ เพศชายมันเพศชายอยู่แล้ว เอาล่ะเขาให้กล่องเรามาด้วยครับ เป็นกล่องของขวัญมานะฮะ เอ๋โอ้โหล้อสองดาวครับคุณผู้ชมฮะ จะรวดสิ เฮ้ยล้อสองดาวสองอันเลย เฮ้ย บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับบิ๊กฟุต อืม รู้สึกว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยฮะ เอาละเรามาดูกันดีกว่าว่า คราวนี้เนี่ยเราจะมีอะไรอัปเกรดรถตัวเองกันบ้าง โอ้อะไรวะค่าเข้ามานี่ก็มีคนโจมตีผมเลยครับ ตอนนี้อยู่อันดับที่ห้าฮะ ไหนขอเป็นเช็คอันดับตัวเองแป๊บหนึ่งฮะ <laughs> นี่ครับ เอาละ เข้ามาปุ๊บนะฮะ เข้ามาอยู่ที่อันดับที่หกทันที โอ้โห ดูคนออนไลน์ครับ เรียกว่าออนไลน์กันทุกคนเลยก็ว่าได้ครับ ผมเชื่อว่า แม่งน่าจะเพิ่งผ่านมา stage ที่หกด้วยกันทั้งหมดนี่แหละฮะ <laughs> นี่ไง มีคนโจมตีผมแล้ว เรามาเปิดของที่เขาให้กันดีกว่าฮะ นี่มีสปอนเซอร์ให้ของเรามา ไฟฉาย ล้อ ซิงเกิล rocket แล้วก็สว่าน พร้อมกับ blade น่าสนใจมากครับ ตอนนี้ผมยังคิดไม่ออกเลยฮะว่าผมควรจะเปลี่ยน การวางรถไหมฮะ เฮ้ย มีกล่องนึง นี่กล่องสวยซะด้วย เปิดซะหน่อย อืม เฮ้ย ของก็ซ้ำๆเนี่ย มันไม่มีพวกอะไรที่เป็นเลเซอร์ใหญ่ๆบ้างเลยหรือไงเนี่ย อืม แล้วเราก็มาอัพเจ้านี่กันครับ นี่ฮะ เราอัพนี่เพื่อเพิ่มตังค์ไม่พอไอ้บ้าเอ้ย อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า เราเนี่ยอัปเกรดอะไรรถได้บ้างครับ สติกเกอร์เหรอ แปะไป แน่นเอียดไปหมดเลยครับรถผมฮะ ตอนนี้เนี่ยมาดูกันดีกว่าว่า เจ้ารถผมเนี่ยจะสามารถต่อสู้ได้หรือไม่ อ่ะ เดี๋ยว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 ไม่ได้จะเข้า quick fight เราจะไปลุย stage กัน นี่ก่อนนี่ก่อน ไม่ได้โอ้โหถ้ายกเลิกนี่แพ้เลยครับไหนๆก็เข้ามาแล้วสู้มันสักหน่อยก็แล้วกันลุย โอ้โหมันพุ่งใส่เราฮะดันมันออกไปก่อนดันให้มันเอาเลเซอร์ยิงกูเนี่ยแหละอะ อย่าไม่โอ้ไม่ มันโดนได้ไงวะมันยิงเสร็จแล้ววะ พลาดมากเลยครับสุดท้ายก็แพ้อยู่ดีฮะลูกนี้ยกเลิกไปเลยดีกว่า ยังอีกนะยังมีคนโจมตีผมอยู่เรื่อยๆฮะ มันเป็นเรื่องที่ยอมไม่ได้ฉะนั้นเนี่ย ผมไล่ไปตั้งแต่ล่างสุดเลยดีกว่า มา เจ้าอ่านชื่อว่าอะไรวะเนี่ย ไอเยมจาไอแซมช่างแม่งนะฮะชื่ออ่านยากเหลือเกินฮะ อืมดูสภาพรถเขาครับ damage หนึ่งร้อยแปดสิบสี่คือแม่งยิงกูสองทีกูตายแน่นอนครับเอาเป็นว่า หวังว่าผมจะสามารถชนะเขาได้กันแล้วกัน <laughs> คุณผู้ชมครับดูรถมันครับเอ้ยเดี๋ยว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  อะไรวะเนี่ย ผมว่าผมชนะชัวร์ๆเลยเนี่ยรถมันหงายท้องด้วยตัวเองแล้ว กูก็ไปงัดรถแม่งขึ้นมาไอ้บ้าเอ้ยเอาล่ะเราข้ามเจ้านี่ไปก่อนครับเราสู้มันไม่ได้ฮะ อาวุธของแต่ละคนนี่มันสุดยอดมากๆเลย นี่ไง จะแรงไปไหนเนี่ยโอ้โห damage สองร้อยกว่า พวกมึงไปเอาของมาจากไหน เอาละตอนนี้นะเราก็เจอคู่ต่อสู้เราสองคนเลยครับเราไปดูคนต่อไปกันดีกว่าเจ้านี่ครับแม่งตกเป็นอันดับที่สี่แล้ว โอ้โหเฮ้ย damage สูสีครับมา อ่ะแกไม่ขับใช่ไหมมึงเสร็จกูแน่นอนงานอีกงานไหมยังอีกยังอีกเฮ้ย ยังอีกนะ แพ้ กูแพ้สามตาติดแล้ว เอาละฮะเพื่อความไม่ยุ่งยากในการกดครับเดี๋ยวผมจะกดคำว่าไฟนี่เลยฮะมันจะไล่สู้ไปให้ทุกคนเลยมา ดูกันดีกว่าเราจะสามารถสู้ใครได้บ้างนี่เลยเจ้าแรก มาถึงก็งัดรถแล้วเลยครับ <laughs> เสร็จกูละคราวเนี้ย เรียบร้อยครับกินหมูครับหนึ่งตัวฮะต่อให้ damage แกร้อยหนึ่งก็ตามเจ้านี่ผมว่าเราน่าจะสู้โอ้โหโอ้โหมาดิมาดิเออมาดิมา แล้วกูจะวิ่งเข้าไปหาเขาทำไมวะเนี่ย มาหงายท้องไป หงายท้องไปสิ สู้เขาไม่ได้ เอาละหงายไปยังอีกยังยังจะดื้ออีกนะ เอาละครับเรามาดูกันดีกว่าว่าผมจะสามารถสู้เขาได้ไหมอีกที สู้ไม่ได้ เฮ้ยคันนี้ไม่มีอาวุธครับผมว่าผมต้องได้แน่เฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้นี่มันตัวที่เราแพ้ไปตอนแรกนี่หว่าอ๋อมันถอดของอยู่แน่ๆเลยครับเรียกว่ากินหมูฮะ เย่ได้มันเหรียญหนึ่ง เอาล่ะเจ้านี่แกคิดว่าแกงัดข้าแล้วโอ้โหสว่านมันใส่แล้วอ้าวสว่านหลุดแล้วเสร็จกูละคราวนี้ ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวโอ้โหแรงเหมือนสองร้อย ยี่สิบเก้า damage ครับเอ้ยอย่าไปงัดมันกลับขึ้นมานะ ไอ้บ้ารถกูไปงัดเขา เฮ้ยยังดีครับยังสู้ได้อยู่ฮะ เอาละคราวนี้ ไอ้คันนี้รู้สึกเราเพิ่งแพ้ไปครับ ยังงัดมันขึ้นไป งัดมันขึ้นไปงัด เฮ้ย ไอ้สว่านนี่มันก็แรงเหลือเกินมึงไปเอาของมาจากไหนโอ้โหคันนี้มัน กดหน้ารถมันลงมาครับเพื่อที่จะ ทำให้เรางัดหรือหงายมันยากแต่ก็ไม่ ไม่ครอนามือข้าหรอกเอาละเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย อ่ะเสร็จข้าละ คราวนี้ยังอีก อุปกรณ์เขาพร้อมจริงๆฮะผมว่าถ้ามา stage นี้เนี่ยดูทรงอย่างนี้เนี่ยเราควรจะเปลี่ยนรถใหม่ครับแบบเดิมสู้ไม่ได้แน่นอนฮะเฮ้ยคราวนี้แหละเรียบร้อยครับ โอ้ยเกือบไปนะถ้าเมื่อกี้มันเลื่อนลงมานิดนึงเราแพ้แล้วฮะ ชนะได้หกเหรอ หงายไปหงายไปยา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงก็โอ้โห โอ้โห กูยอมก็ได้ เอาละครับตอนนี้เราชนะได้แค่หกครั้งครับ มา เอ้ยไอ้เจ้าก่อเมื่อกี้ที่เราสู้กับมันไปเนี่ยมันย้าย stage ไปแล้วฮะ เอาละตอนนี้เราอยู่อันดับที่ห้าครับเรียกว่าชนะไปหกครั้งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีฮะ มาดูกันดีกว่าว่า เราควรจะเปลี่ยนแปลงอะไรรถเราบ้างเอาละเรา ยกเลิกรถเราไปเรามาดูนี่กันดีกว่าฮะ เขาบอกว่ามีคนแนะนำผมบอกว่าจริงๆเนี่ยเห็นรถสีฟ้าเนี่ยอย่าเพิ่งเอามาใช้ครับเพราะว่าดูฮะ มันมีพลังไฟฟ้าน้อยมากครับต่อให้ เลือดเยอะแค่ไหนก็ตามครับพลังไฟฟ้าแม่งก็น้อยอยู่ฮะ ก็คือพูดง่ายๆว่าใส่ของได้น้อยครับ อ่ะเรามาใส่โอ้โหดูคุณผู้ชมครับ ไอ้รถกระป๊อกนี่มันเยอะจังวะฮะบอลเดอร์เนี่ยแต่เราไม่อยากได้ครับผมมองว่าด่านนี้เนี่ย เจ้านี่น่าสนใจมากเลยครับ ห้าดาวบวกกับอีก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เอ้ยตรงนี้ก็เยอะอยู่ อันนี้ถ้าเราใช้ drill อ่ะโอ้มันใส่อาวุธได้อันเดียวอ่ะอันนี้ก็ใส่ได้อันเดียวอ่ะ อันนี้อันนี้เมื่อกี้อันนี้ได้กี่อันวะหัวนี้ใส่ได้สามอันเลยครับแต่ energy แม่งให้กูมาแค่เนี้ย เอาล่ะลองอันนี้ดีกว่าครับ อ่ามา แล้วเราก็ใส่เขาบอกว่าถ้าเราใส่ล้อเนี่ย นี่ครับใส่ล้อเจ้านี่ฮะ เราจะบวกเพิ่มเปอร์เซ็นต์ไปอีกครับ นี่ปะวะ นี่มันบิ๊กฟุตนี่นี่ก็บิ๊กฟุตนี่ แล้วมันอยู่ไหนวะอันนี้นี่ฮะ มา เรียบร้อยครับอันนี้เขาบอกว่าถ้าอยู่กับเจ้านี่ฮะเจ้าล้ออันนี้เราจะบวกเปอร์เซ็นต์เพิ่มเข้าไปอีก เสร็จค่าละไหนอันไหนเยอะกว่าอันไหนเยอะกว่าอ่าอันนี้เยอะกว่าครับ แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้ไม่บวกครับสกูตเตอร์อืม พอครับล้อพออะไรฮะต่อไปอาวุธครับ ไหนมีอันไหนบวกกับเจ้านี่บ้างอันนี้คืออะไรเซิร์ฟเฟอร์ฮะ หัวนี้บวกกับ border อันไหนบวกกับเซิร์ฟเฟอร์วะ เหมือนนี่เหมือนเคยมีนะนี่หรือเปล่า เอาละครับคุณผู้ชมฮะ บวก damage กับเซิร์ฟเฟอร์นี่มีขี้แตกกันแน่นอนครับ อันเนี้ย นิกกี้อ่ะเฮ้ยบวก หกเปอร์เซ็นต์ กับเซิร์ฟเฟอร์ครับ น่าสนใจ หกเปอร์เซ็นต์ นี่ถ้าร้อยนี่บวกหก ร้อยบวกหก ห้าสิบห้าบวกหกเป็นเท่าไหร่วะห้าสิบห้าบวกหก ห้าสิบห้าบวกหกแป๊บหนึ่งนะช่วงนี้สมองเบลอๆห้าสิบห้าบวกหกเป็นหกสิบเอ็ดอันนี้หกสิบเจ็ดเยอะกว่าแหมเกือบโดนหลอกแล้วครับ อ่ะอันนี้สิบสี่ สิบสี่ สามสี่ โอเค ผมเชื่อว่าคราวนี้เนี่ยรถผมจะต้องโหดมากแน่ๆอ่ะเรามาอัปเกรดเจ้านี่กันดีกว่า ดะหนึ่งดาวใช่ไหมหนึ่งดาวก็อัพไปเถอะเออ เฮ้ยสองอันนี้สองดาวนี่หว่า เอออัพไป แปะเข้าไปนี่อะไรอ่ะ บวกไปก็เท่านั้นน่ะ เออข้าไม่ใช้แล้วเออ โอ้ข้าไม่ใช้ของฟ้าแล้วโธ่ระดับนี้นะของกะโหลกกะโหลกเราไม่ใช้แล้ว อัปเกรดมันให้เต็มเลยดีไหม เออเน้น damage ไปเลยเอาให้เต็มที่นี่อันนี้อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ลูกตุ้มเราบวกเท่าไหร่วะโหลูกตุ้ม damage เบามากเลยอะ เราบวก damage ให้ลูกตุ้มเราก่อนดีกว่าฮะ งับเข้าไป เดี๋ยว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 นี่อะไร โอ้ อันนี้ damage ห้าสี่ถ้าบวกเข้าไปเป็นเท่าไหร่วะ เออบวกไปเลย อ้าว เฮ้ยนั่นมันของรักของหัวเราเลยนั่นน่ะแต่ไม่เป็นไรครับ ยัดยัดไปก่อน เออมีอะไรยัดไปให้หมด อ่า เวลสิบเอ็ดแล้วสิบเอ็ดแล้ว สิบสองไปฮะ พอสิบสองยังไม่พอครับเราต้องแรงกว่านี้ ไอ้นี่เลยอัพเข้าไปดิ พอป่าวะ นี่ไงเอาเข้าไปอีก โอ้โห มันบวกน้อยมากเลยครับ นิดเดียวอีกนิดเวลสามแล้วครับ แปดสิบเอ็ด กับเท่านี้โอเค ถือว่าได้อยู่ฮะ ไอ้นี่ใส่ไม่ได้นี่ครับ สังเกตครับเรามีขวดที่แบบเป็นเทอร์โบเลยฮะแต่พอดีว่าถ้าเราเปลี่ยนคันปุ๊บเนี่ยเราจะใส่ไม่ได้ครับช่างแม่งฮะ หุยอันนี้ถ้าใส่กับ rocket นี่ ไม่มีที่ให้ใส่อ่ะบวก damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว แต่ข้าไม่มีที่ให้ใส่ช่างมันแล้วกัน และเราก็ไปที่เดี๋ยวนี้ยังไม่ติดสติกเกอร์ไปไม่ได้ฮะ ติดเงิน ติดระเบิด ติดคิงด้วยอ่ะเออติดคิงคิงอันนี้มองไม่เห็นระเบิดไว้นี่คิงไว้นี่อ่ะคิงไว้บนระเบิดครับ แล้วก็แฟนพันธุ์แท้ไว้ข้างหน้าสุดพร้อมกับลูกเต๋าไว้ข้างหลังแล้วก็เจ้าหมีนอนน้อย โอเครถเราเนี่ยน่าจะแรงพอสมควรแล้วครับ เสียอย่างเดียวฮะ เออเสียอย่างเดียวคือ ไม่มีเลือดครับ <laughs> คือกูไม่ได้อัปเกรดรถเลยไง อ่าไหนดูดิอัปเกรดได้ป่าวะ เอานี่มาอัพดีกว่ามึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย ตังค์ไม่พอ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปลองต่อสู้ดูดีกว่าครับเผื่อเราจะได้ตังค์มาฮะ มาดูกันว่า เราจะไล่จากล่างขึ้นไปเลยนี่มาใหม่นี่หว่าเจอกันหน่อยไหมล่ะ ดูการมาใหม่ของเขาครับ เลือดเขาเนี่ยพอๆกับเรา damage เขาเนี่ยพอๆกับเราครับทั้งสองอย่างเขามากกว่าเราอย่างละนิดอย่างละหน่อยฮะอ่ะ มา ดูครับของเราแรงกว่าโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะบอกว่าของเราแรงกว่ามันก็จริงครับเฮ้ยมันก็ไม่จริงครับของเขาแรงกว่าครับสังเกตนะแต่พอดีเขาช้ากว่าเราฮะ เฮ้ยตั้งแต่เปลี่ยนใหม่เนี่ยเดี๋ยวนะกูหำใหญ่ ถ้าให้เดาเนี่ยเจ้านี่เนี่ยน่าจะเป็นคนไทยแน่ๆเลย เออถ้าดู channel อยู่เนี่ยรีบไปเลยนะมันไปอยู่เจ็ดแล้วครับไว้เดี๋ยวเจอกันใน stage ที่เจ็ดก็แล้วกันเอาละไหนเจ้ามูมันอ่านว่าอะไรวะช่างมันนะ ข้าอัปเกรดรถมาใหม่แล้วแกสู้ข้าไม่ได้แน่นอนเปี้ยงเหรอมาดิข้ามีเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย ข้าว่า damage ข้าเยอะแล้วนะ ลืมไปครับว่าเจ้ารถคันนี้มันแพ้รถที่เป็นคลาสสิกครับเพราะว่าคลาสสิกเนี่ยพอชนปุ๊บมันจะงัดขึ้นมาเลยฮะ เอาแล้วกูจะไปสู้กับมันอีกรอบทำไมวะเนี่ยไม่เอา เฮ้ยสู้ไม่ได้ คุ้มไหมเนี่ยวะ ผมคุ้มไหมเนี่ยที่อัปเกรดรถเจ้า กะโหลกกะลาปลากระป๋องคันเนี่ยฮะ เอาละมา นี่ไงเฮ้ยมันงัดเราอีกแล้ว โอ้โหตายแน่กูกูว่าแล้ว เครียด เอาละเราแพ้มันสองคันแล้วคันนี้ไม่น่าแพ้ ดูจากรูปร่างหน้าทางแล้วน่าจะสูสีมันน่างัดจะงัดเราไม่ขึ้นมันน่าจะงัดเราไม่ขึ้น โอ้เรียกว่าฉิวเฉียดมากครับอีกนิดเดียวกูแพ้แล้วเนี่ย <laughs> แล้วก็เจ้านี่ครับเฮ้ยไอ้นี่นี่ที่ครั้งที่แล้วมันกำลังสร้างรถอยู่เอาแม่งหน่อยเว้ยเผื่อมันสร้างต่อครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับ เราไม่มีงัดด้วยฮะเฮ้ยแต่เลือดมันน้อยครับนี่ฮะเปียก <laughs> แกคิดว่าเลือดแกนี้แกจะสู้ข้าได้กันเลย เรียบร้อยครับแหมรถอันเดิมอันแรกมึงก็ดีอยู่แล้วไม่น่าเปลี่ยนเลย เอาละต่อไปฮะ Crusher แกโดนข้าแน่ ไททันครับคราวนี้เราไม่มีงัดซะด้วยฮะ damage เขาเยอะกว่าเราอยู่พอสมควรนะ มา เฮ้ยน่าสนใจสาย damage นี่คือลุ้น ห้าสิบ ห้าสิบ กันเลยทีเดียวนะ เราต้องรีบอัปเกรดปืนยิงให้เร็วกว่านี้ครับ อ่าถ้าปืนเรายิงเร็วกว่านี้เนี่ยเอ้ยปืนแรงกว่านี้เนี่ยแล้วก็ลูกตุ้มเราแรงกว่านี้เนี่ยสักสามร้อย damage นะฮะเราจะชนะทุกคนครับโคโคโคแกโดนคะแน่ เอ้ยคันมันคุ้นๆเว้ยนี่ไงหนึ่งทีสองที เดี๋ยวนะ มึงยิงกูทีเดียวตายเลยป่ะเนี่ยอะ สู้มันไม่ได้ครับเอาเป็นว่าไปเจอเจ้าแอปเทมก่อนแอปเทม อี เฮ้ยน่าจะสู้ได้นะ หนึ่งทีสอง เอาเรื่องครับคุณผู้ชมฮะ <laughs> ข้ากลับมาแก้แค้นแล้ว ถ้าสมมุติผมติดอยู่ในหนึ่งอันดับหกอันดับหนึ่งถึงหกนี่นะครับยังไงผมก็ได้ไป stage ต่อไปฮะแต่ไม่อยากไปเลยสู้เขาไม่ได้ฮะ เอาละคราวนี้ ดู damage สองร้อยครับกับเลือดห้าร้อยเออมึงมึงย้ายไปเจ็ดเลยไปมึงจะมาอยู่นี่ทำไมเนี่ยฮะ โอ้โห <coughs> กับความแรงขนาดนี้มึงควรจะย้าย stage ไปได้แล้วไอ้บ้า เฮ้ยไอ้นี่มันมาใหม่เว้ย แกคิดจะขึ้นมาชิงงั้นหรือ เดี๋ยวนะใช่คันที่กูแพ้ป่ะวะ ไม่น่าใช่มั้ง ใช่วะมั่งยิงแรงชิบหายเลย เราเอาไงกับมันได้บ้างวะเนี่ย เฮ้ยสู้มันไม่ได้ ไอ้นี่ล่ะไอ้นี่เราสู้ไปยังวะ ลองกดดูก่อนครับ เฮ้ย น่าจะสูสีซะที่ไหนกันล่ะดู damage ครับต่างกันลิบลับเลยฮะ เลือดเราก็น้อยกว่ามันครับ damage เราก็น้อยกว่ามันนะฮะ เฮ้ย เอาเว้ยกูยัง defense อยู่เว้ย ไอ้พวกข้างล่างนี่คือสู้ไม่ได้เราตกอันดับมาแล้วฮะ ไออี ไอ้นี่มันขึ้นมาอีกแล้วครับไอ้ เจ อาร์ เนี่ย โอ้โห คราวนี้เหมือนมันจัดเต็มมากเลยครับคุณผู้ชมฮะของนี่ฟูฟ่องมาก มึงหนีกูเหรอ โอ้ไม่นะ นี่ถ้าแรงขนาดนี้แต่แรกก็บอกกัน กูก็ไม่สู้มึงแล้ว ไอ้นี่เหมือนมาใหม่อีกแล้วฮะ มาใหม่กูสู้ไปยังวะ อ๋อกูสู้ไปแล้วสู้ไม่ได้ ออก <laughs> ช่วงนี้หนีครับ หนีทัพฮะ สู้ใครไม่ได้กูหนีก่อน นี่ละอันดับสี่กระโดดกันแน่ๆ อ๋อ อันนี้ก็สู้ไปแล้วครับ สู้ไม่ได้เหมือนกันฮะ เฮ้ย เครียด เอ้ย ไอ้ที่หนึ่งอะมาโดนหน่อยดิวะ เออ พูดมันอยู่อันดับหนึ่งได้ไงเนี่ย ของกระจอกขนาดเนี้ยฮะ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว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 ผมว่ามันน่าจะอัพสักเลเวลยี่สิบนะแรงขนาดเนี้ยนะ อันเดียวเนี่ย เฮ้ย เครียดเลยฮะ คุณผู้ชมฮะ บอกเลยว่าผมน่าจะยังไม่สามารถไป stage เจ็ดได้ครับ และจากที่ดูเนี่ย ใน อี พี นี้เนี่ยนะฮะ ตังก็ไม่มีครับ ของก็มีน้อยฮะ ผมอาจจะต้องใช้เวลาในการฟาร์มหาของสักพักหนึ่งครับ คือผมมองว่าเกมนี้เนี่ยจริงๆแล้วพอระยะเวลานานๆไปเข้าเนี่ยนะครับ เรายิ่งต้องใช้เวลาเพื่อเก็บเงินและมาอัปเกรดครับ เพราะว่าพอหลังๆเนี่ยการอัปเกรดเนี่ยใช้ตังค์เยอะมากขึ้น กว่าเราจะหาของได้มาเพื่อต่อสู้ ก็ใช้เยอะมากขึ้นเนี่ย ฉะนั้นเนี่ยเกมนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่า ผมควรจะทำต่อไปหรือไปแอบเล่นเงียบๆคนเดียวดีฮะ เออ นะสำหรับคุณผู้ชมคน อะไรวะเนี่ย กูแพ้อีกแล้วเหรอ เฮ้ย ข้าจะเก็บกองครบไหมเนี่ยวันเนี้ย เอาละสู้ได้เนี่ย เอ้ย เกือบไปฮะ นึกว่าแพ้แล้ว และครั้งสุดท้าย และแมตช์สุดท้ายที่เรามาลุ้นกันว่าเราจะได้กล่องหรือไม่ ดูท่าทางแล้วกูน่าจะสู้มันไม่ได้ มา นี่ไง โอ้โห มึงฟาดกูขนาดนี้ มึงเอาเกมกูกลับไปเล่นที่บ้านเลย เดี๋ยวกูจะลบทิ้งแล้วไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ย สู้มันลูก เอากล่องมาให้จงได้ เรียบร้อยครับ ชนะครบสามแล้วฮะ คราวนี้เราก็ได้กล่องไม้กากๆมานะฮะ เพื่อเอามาลุ้นว่าเราจะมีของอะไรมาเพื่ออัปเกรด อ่า ต่อไปบ้างฮะ เอาเป็นว่านะครับ สำหรับใน อี พี นี้เนี่ยก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ เพราะว่ามันต้องใช้ระยะเวลานานมากขึ้นครับในการฟาร์มหาของนะฮะ ซึ่ง stage นี้แม่งสู้ใครแทบไม่ได้เลยครับ ฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ตามนะ สำหรับใครที่ยังอยากให้เล่นเกมนี้ต่อนะฮะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์และกดไลค์กันด้วยนะครับ และอย่าลืมนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ ไปแล้วนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บายจ้า